สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา บอกราคานะคะ ห้างเอเชียใน อเมริกานะคะ ว่าราคากันเท่าไหร่วันนี้มิวซื้อหมดไป 55 ตีไป 56 นะคะ แล้วก็ 48 56 กับ 48 ประมาณ100นิดๆเนาะเราได้อะไรกันบ้างนะคะ อ่ะของสด อันนี้มิวได้น่องไก่ 5 น่อง 5 น่องใหญ่ๆ อย่างเงี้ยทุกคนก็ประมาณ3ดอล56นะคะ ก็ตีราคาไปประมาณ100อะร้อยนิดนิดคือแบบได้เยอะมากเลยนะ100นิดกุ้ง2 พาวก็คือ1กิโลนะคะ90ไม่ถึง1โล ราคา14ถึง15ดอลนะคะ อันนี้ปลาหมึก อันนี้ราคา7ดอล อันนี้มะนาวลองมา3ลูก3ลูกนี้ราคา70 CD มันไม่ถึง1ดอลนะคะ ก็3ลูกตีไปดอลกว่าบาท นี้เราได้ขึ้นช่ายมา ไอ้ใบอะไรนะ ใบอะไรไม่รู้จำไม่ได้3ดอล อันนี้ผักคะน้าอีก6ดอลนะคะอันนี้ค่อนข้างแพงแต่ว่าได้เยอะอยู่นะ6ดอลก็6 38ก็ประมาณ200นะคะ เศษๆด้วยเนาะ อันนี้ราคา2ดอลนะคะ อันนี้ข่าแพงมากข่านี่คือ4ดอลครึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งสตรอเบอรี่อันนี้6ดอลนะคะ ตัวนี้6 38ก็ประมาณ200บาท คือได้ลูกใหญ่มากเลย ลูกแบบ2ลูกเท่าฝ่ามือหนึ่งนะคะ เราก็ได้ขิงมาด้วย อันนี้พาวละ1.2 อันนี้ยังไม่ถึงพาว เราได้หัวไชเท้านี้น่าจะประมาณ2พาวนะคะ เราได้เส้นจะเอามาทำเขาเรียกอะไรอะอาหารเหนือ ที่เขาใส่หมี่แล้วก็น้ำกะทิอะทุกคน แล้วก็ได้กระเทียม ใบกะเพราหายากมากค่ะ กินยากมาก อันนี้ราคา3ดอลนะคะ300แล้วเนี่ยทุกคน100ผักที่เขาใส่ถุงแบบเนี้ยคือถุงละ1ดอลนะทุกคน ถุงละ1ดอลก็ถุงละ30บาท เฮ้ย อันนี้ถือว่าราคาดีวันนี้ แล้วก็ได้พริกแห้งดอลกว่า ดูทุกคนดอลกว่า อันนี้น้ำปลาที่ไทยขวดเท่าไหร่ ที่ไทยขวดเท่าไหร่ ที่นี่ขวดละ100กว่าบาทนะทุกคน <laughs> ที่นี่ขวดละ100กว่าบาทนะ อันนี้น้ำ เขาเรียกอะไรนะศรีราชาทุกคน ซอสพริก ราคา100นะคะ100บาท น้ำปลาร้าอันนี้ราคา5ดอลเกือบ6ดอลราคาเกือบ200ทุกคน ราคาเกือบ200ไปได้น้ำพริกนรกมาค่ะ น้ำพริกนรกคือแบบเฮ้ย คือไปถอนฟันคุดมาแต่อยากกินน้ำพริก ทุกคน ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ3ดอลอ่ะทุกคนถ้าจำไม่ผิด3ดอลก็100อ่ะ ฉันไปล่อมะม่วงดองมาอีกแล้วค่ะ อันรอบที่แล้วองุ่นดอง อันนี้คือมะม่วงดอง อันนี้ก็กระปุกละเกือบ100แล้วก็อ่ะโอเค อันนี้คนอร์กระปุกละ100กว่าบาท กะทิกล่องละ 1.3 มั้ง มิวจำไม่ผิดอ่ะ จำผิด 1.39 ก็ นี่นะคะ 4 กล่อง กล่องละประมาณ40 บาทอ่ะตีไป 40 50 นี่แหละ น้ำตาลปี๊บ อันนี้จำเป็นมากๆ เพราะเราต้องใช้เยอะเนาะ เพราะเราดองน้ำปลากินบ่อย กุ้งดองน้ำปลา แซลมอนดองน้ำปลาอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ อันละประมาณ100อ่ะทุกคน ก้อนละ100เราได้ขนมจีน ขนมจีนแห้ง เดี๋ยวเราก็ไปต้ม แล้วก็ แช่เย็นอร่อย อันนี้ถั่วเราต้องสั่งมาเยอะเพราะว่าคุณหมอชอบกินถั่วมากๆนะคะ นี่ทั้งหมดนี้ก็คือ 3,000 บาทนะทุกคน 3,000 ตีไปนะคะ ประมาณ 3,300 นะคะ 100 ดอล 3,300 นะตอนนี้ คือแล้วของแพงมากด้วยตั้งแต่ เริ่มมี เขาเรียกอะไรอ่ะ การต่อสู้ระหว่างรัสเซียยูเครนทำให้ของทุกอย่างแพงขึ้นมาอีกนะคะ ก็ รอติดตามต่อไปว่าเราจะไป ซื้ออะไรกันอีก แล้วก็ได้ไปเที่ยวที่ไหน วีซ่าแต่ละเคสถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย ถามได้หมดเลยนะคะ หรือจะเขียนโปรไฟล์หาคู่ได้เลยค่ะ มิวยินดีตอบนะคะ ไปละค่ะ